สวัสดีครับผมกลับมาพ้อกันอีกเนาะครับพี่น้องมื้อนะกับผมช่องทิดชัยเนาะครับ เขาป่าหาเห็ดที่เก่าแล้วครับพี่น้อง ย่างมาเฮาก็ได้ พ้อเห็ด ละโงกแดงพี่น้อง ละโงกหงเขาเอิ้น ดอกยางงามเลยครับ ตุ่มๆอยู่เสียแต่ว่าหน่อยดอกเนาะ มาพ้อกับพี่น้องเพิ่นมาแต่ละเวครับเพิ่นหันย่างมันป่นกันมา <laughs> ย่างไปย่างมาจ้าไปใส่ โอ้ติดหักใหม่บ่ยอมออกเลย นี่ครับเห็ดทอ
ได้มาแน่เนาะ
เออเด็กหน่อยนึงครับ ผึ้งแดงครับ โอ้ดอกงามเลย อืม ผึ้งแดงอีกพี่น้อง เพียงทั้งมูพี่ครับ ดอกอ้วนดีดี ก็ ขาวงามดีจัง พี่อีกดอกนึง ห่างกันครับเห็ดกับข้างนึง หาอย่างยากแน่ครับมือนี้ โอ้หุ่นดอกนึงมันปวกกินเหลือแต่ขา มันห้อยปวกกินดอกนี่ ได้ได้ดอก <laughs> โอ้ ขาเหี่ยมเลย พี่น้องครับ มีผู้ใดเคยเห็นหางเตียนนี่บ่นะครับ นี่ เพิ่งแม่ นี่เป็นหางเตียนไหม เป็นจังซี่บ่เคยเห็นจ้าเตียเตียวปลามา บ่เคยเห็นนะครับ แม่เตียน กล้าเข้าใกล้ยันตอด ซูมเบิ่งเอา เออจังซี่ก็มีเอาเนาะ โอ้ พอแล้วครับวันนี้ละโงกฮ้อ อืมดอกนี่เลย โอ้งาม สามดอกพี่น้องนะ กว่า ไง <laughs> โอ้ ยังงามเลย เคยน้อยจุ่มน้อย มันต่างกันแท้อันเดียวกันนะครับอยู่หมองเดียวกันอยู่ใกล้กันนั่น เพิ่งขาไหลพี่น้อง ขาไหลเลียดครับ โอ้นี่เป็นบานแล้วครับ บานไม่แท้ สี่บานพี่น้อง สี่บาน สิได้แกงก็แล้ว มาเก็บทางเรียกสุดท้ายพี่น้องเห็นหน้ามุ้ย นี่ออกเบิดหมูครับมองเนี่ย เพียพี่น้องเอาเบิ่ง ออกเป็นหมูแบบนี้เลยครับมองเนี่ย เหยียบไม่แมงนี่เหยียบเลย ค่อยเช็คไป
เหยียบไป มันได้เห็นเนาะ
ออกลายครับเนี่ย
ดอกงามเนาะ
เกิดเป็นหมูเลยนี่
เห็นไหมเพื่อน
ไปย่างออกมันจะเหยียบ นี่ออก โอ้ ทางเดียวสุดท้ายเพิ่นเอิ้นกันหนึ่ง <laughs> บ่ค่อยเอากันดอกครับเห็ดอันนี้มันเกิดหลายผลทางเทื่อจนบ่เก็บกัน ใต้ใบไม้พี่น้อง ออกหลาย เสียงรถไถทางป่าใหม่เพิ่นพัฒนาทางครับทุ่งดอกบัวสวรรค์ เพิ่นสิเริ่มเปิดแล้ว พุ่นมุมพุ่นอีก โอ้ย โอ้ยอันนี้เกียร์เนี่ย เอาละบ่ เป็นงูอยู่พี่น้องใต้ใบตอง เก็บกับสร้างสัว มานำกันกับสร้างสัวคนงุกงักงักกัน
อันนั้นก็เอาคักเลยผมพี่น้องเลย
เอาคัก <laughs>
เอาคักเลย
ก้มหน้าก้มตาเก็บแบ่งกันไป โอ้โอ้ขาดแตก อืม อืม นี่เต็ม อืม
เอาเลย
มีปาดดากสร้างสวนเนาะ ไก่ อืม อืม ไม่ได้จุดยากันนี่เลย อ๋อดอกไม้พี่น้อง ใต้ใบตองไปเลี้ยวบ่ได้ครับหาเห็ดนั่นน่ะ นี่ใต้ใบไม้
ไม่อยากไปเบิดแล้ว
อืม ดอกนี้ นี่
ขนาดนั้น
นี่อีกตัว ผู้ บ่งาม บ่เอา บ่เท่าเลย
จับดู
บ่เอาแล้ว เท่าแล้ว อืม เคลียร์ลมงองไม่ยังพี่น้องนะ โอ้นี่เท่าแล้ว ทองดำแล้วโอ้ยอันนี้ก็บางโพด
ดูได้บ่
อืม โอ้โห มึงพี่น้องเคลียร์ไม่ออกมา ปิ่นทองมาเลยแล้ว สะใบตองออกอ่ะ ดอกไม้ดี
ใต้ ใต้กระตองเขาจะดอกน้อย
พลอย สาวอ้อย ดอกเห็ดนี่ที่พลอยครับมันจะบาง รักษายากเนี่ย อืมเท่า มันก็เรียกเอาแต่ดอกงามๆเอา โอ้เห็ดนาแลเกิดปนหมูพี่น้อง อะไร อืม เห็ดกอนี่ โอ้ โอ้ หาทางเนี่ยแท้ สองดอกเบ้อเลย มาเบิ่งผลงานของเขาครับพี่น้องมื้อน่ะ เป็นเห็ดละโงกบ่ค่อยมีหรอกเนาะครับพี่น้องมื้อน่ะนี่เป็นเห็ดนี่ครับบางเขาออกมาหั่นเป็นเห็ดนามุยๆนะครับดอกกรอบๆพลอยๆน่ะพี่น้องส่วนหลายก็ คนที่บ่ค่อยเอากันเนาะครับถ้าเห็ดหายากอีหลีเขาค่อยเอาเนาะครับเห็ดนั่นน่ะเพราะมันกรอบครับ
มันหนึ่ง หนึ่งแซ่บอยู่
เห็ดจากกรอบครับพี่น้องก็ออกกับเก็บกับสร้างสอนะครับ สองสาม คนก็แบ่งกันก็ได้ผู้ละเล็กละน้อยพอได้แกงได้หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปของเฮามื้อนี้เนาะครับกลับมาพ้อกับพี่น้องอยู่ละเวครับไว้สิพาไปเอาอยู่ใน ในไหนพุ่นครับย่างไปย่างมาจักไปทางใดกัน เสียลงกันสั้นครับไปพ้อหมู่เพิ่นไปทางหน้าแล้วแตกกันทั่วทีปเลยครับเลยบ่ได้พาไปเนาะครับแม่นไปก็บ่เป็นตาไปดอกครับมื้อน่ะเห็ดมันสิหายากบ่คือเมื่อวานที่เฮามาเนาะครับเห็ดจากห้างเห็ดจากอื่นเนี่ย สำหรับที่ที่มาก็บ่น่ามาดอกครับผู้อยู่ทางไกลเนาะครับสำหรับเฮาอยู่ใกล้บ่มีงานก็ มาหาเล่นไปมื้อๆพอแล้วครับ บ่ทันได้เฮ็ดหยังเนาะครับนาเฮาก็บ่ทันได้หว่านข้าวอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การรับชมนะครับช่องทิดชัยครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แหละครับท้ายคลิปนี้ก็บ่มีนะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆสุขผู้สุขคนแหละครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ